สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสีสันสาสุขอยุธยานะคะสำหรับวันนี้เป็นการประมวลภาพกิจกรรมประจำเดือนกรกฎาคม 2565 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะคะว่าตลอดทั้งเดือนมีกิจกรรมอะไรดีๆ เด็ด ๆ กันบ้างค่ะ 4 กรกฎาคม 2565 นายแพทย์ยุทธนาวรรณโพกลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประธานเปิดโครงการนวัตกรรมวิทยาศาสตร์ สมองจิตสุข และการประชุมเชิงปฏิบัติการฝึกทักษะบุคลากรสาธารณสุข เพื่อขยายบริการดูแลความปลอดภัย และความทนในการใช้น้ำมันกัญชาสำหรับผู้สูงอายุในชุมชน และร่วมเป็นสักขีพยานพิธีลงนาม MOU ความร่วมมือทางการแพทย์ ขยายบริการนวัตกรรมการฟื้นฟูสมอง จิตใจครบวงจร โดยมีดร.นายแพทย์อุทัย สุดสุข อดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขคนที่ 16 และประธานที่ปรึกษามูลนิธิอุทัยสุดสุข ที่ปรึกษาด้านการแพทย์ ผู้ทรงคุณวุฒิด้านการพยาบาล และ Board Member of WHO คณะผู้บริหารระดับกระทรวงสาธารณสุข คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คณาจารย์ มหาลัยภาคีเครือข่าย ภาครัฐและเอกชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ณ โรงแรมเดอะคาวาริคาซารีสอร์ท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 15 กรกฎาคม 2565 นายแพทย์ยุทธนาวรรณโพกลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในคลินิกโรคติดเชื้อทางเดินหายใจ ARI คลินิก ให้รักษาแบบเจอแจกจบ โดยให้บริการตรวจรักษาทุกวัน ณ โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 18 กรกฎาคม 2565 นายแพทย์ยุทธนาวรรณโพกลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานปฐมนิเทศนิสิตแพทย์ชั้นปีที่ 6 มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประจำปีการศึกษา 2565 ในการศึกษาหาความรู้ฝึกปฏิบัติงานเวชปฏิบัติโรงพยาบาลในเขตจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ณ ห้องประชุมปราสาทอาคารพิทยาธาราสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และในวันเดียวกันได้ให้การต้อนรับนางสาวนุชนาถ ประทีปธีรานันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในโอกาสเป็นประธานเปิดการอบรมพัฒนาศักยภาพแกนนำสุขภาพ ในการส่งเสริมให้ประชาชนรับรู้ระดับความเสี่ยงต่อการเกิดโรค และมีความรู้ด้านสุขภาพในการป้องกันโรคเรื้อรัง พร้อมตรวจสุขภาพด้วยระบบข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อให้มีระบบข้อมูลสุขภาพส่วนบุคคล คืนให้ประชาชนใช้สำหรับการเฝ้าระวังโรคด้วยตนเอง ณ ห้องประชุมบึงพระรามชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 19 กรกฎาคม 2565 นายแพทย์ยุทธนา วรรณโพกลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้าร่วมประชุมทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ เตรียมความพร้อมและนำเสนอความก้าวหน้าพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลแก่ผู้บริจาคอวัยวะดวงตา ประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานรับบริจาคและปลูกถ่ายอวัยวะดวงตาเขตสุขภาพที่ 4 โดยมีนายแพทย์พูลลาภ ฉันทวิจิตรวงศ์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ 4 เป็นประธาน ณ ห้องประชุมไทรงาม สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 21 กรกฎาคม 2565 นายแพทย์ยุทธนา วรรณโพกลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการปรับปรุงห้องผ่าตัดและห้องคลอด คลินิกทันตกรรม พร้อมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่ คลินิกโรคเรื้อรัง และเป็นประธานประชุมพัฒนาระบบบริการทางการแพทย์ของโรงพยาบาลวังน้อย ณ ห้องประชุมโรงพยาบาลวังน้อย อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 25 กรกฎาคม 2565 นายแพทย์พูลลาภ ฉันทวิจิตรวงศ์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ 4 ประธานพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศล แก่ผู้บริจาคอวัยวะและดวงตาเขตสุขภาพที่ 4 โดยมีผู้บริหารเขตสุขภาพที่ 4 และคณะผู้บริหาร คณะเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเข้าร่วมงาน ณ หอประชุมพระพิรุณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ศูนย์หันตรา อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 25 กรกฎาคม 2565 นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานเปิดงานขยายเครือข่ายความร่วมมือการรับบริจาคและปลูกถ่ายอวัยวะ เขตสุขภาพที่ 4 โดยมีนายแพทย์พูลลาภ ฉันทวิจิตรวงศ์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ 4 กล่าวรายงาน และมีผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข ผู้บริหารเขตสุขภาพที่ 4 คณะกรรมการพัฒนาระบบบริการสาขาปลูกถ่ายอวัยวะ Palliative Care และจักษุ ตลอดจนเครือข่ายหน่วยงานภาครัฐและเอกชนใน 8 จังหวัด ได้แก่ สระบุรี นนทบุรี ลพบุรี อ่างทอง นครนายก สิงห์บุรี พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี ของเขตสุขภาพที่ 4 พร้อมพี่น้องอาสาสมัครสาธารณสุขเข้าร่วมงาน รวมจำนวน 1,100 คน ณ หอประชุมพระพิรุณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ศูนย์หันตรา อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 28 กรกฎาคม 2565 นายแพทย์ยุทธนา วรรณโพกลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตร ถวายเป็นพระราชกุศล และพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน ประจำปี 2565 ในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2565 โดยมีนายวีรชัย นาคมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานในพิธี ณ บริเวณลานหน้าศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 29 กรกฎาคม 2565 นายวีรชัย นาคมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายแพทย์ยุทธนา วรรณโพกลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นางสมทรง พันเจริญวรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และนางสาวรัตนา ทองกลับ แรงงานจังหวัด พร้อมคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมนำเสนอผลการดำเนินงานที่ผ่านมาของโครงการรณรงค์ป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมร่วมชมและให้กำลังใจการแสดงจังหวัด To be Number One พระนครศรีอยุธยา ในงานมหกรรมเฉลิมฉลองครบรอบ 20 ปี To be Number One ณ ศูนย์ประชุม Impact Forum เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี 31 กรกฎาคม 2565 นายวีรชัย นาคมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และนายแพทย์ยุทธนา วรรณโพกลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมแสดงคอนเสิร์ตบนเวทีหน้าที่ประทับ และร่วมเฝ้ารับเสด็จ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี องค์ประธานงานมหกรรมเฉลิมฉลอง ครบรอบ 20 ปี To be Number One พร้อมเข้ารับพระราชทานรางวัล โดยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้รับรางวัลดังนี้ 1. รางวัลผู้ว่าราชการจังหวัด To be Number One ดีเด่นระดับประเทศ นายวีรชัย นาคมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 2. จังหวัด To be Number One พระนครศรีอยุธยา รักษามาตรฐานระดับเงินปีที่ 1 3. ชมรม To be Number One ศูนย์ฝึก รักษามาตรฐานระดับทองปีที่ 1 4. ชมรม To be Number One สถานพินิจระดับดีเด่น 5. ชมรม To be Number One โรงเรียนบางปะหัน รักษามาตรฐานระดับทองปีที่ 1 6. ชมรม To be Number One โรงเรียนเสนา เสนาประสิทธิ์ รักษามาตรฐานระดับเงินปีที่ 1 7. ชมรม To be Number One โรงเรียนอยุธยานุสรณ์ระดับดีเด่น ณ ศูนย์ประชุม Impact Forum เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี 7 กรกฎาคม 2565 จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และอำเภอผักไห่ ร่วมกับสภากาชาดไทย จัดกิจกรรมอยุธยาร้อยดวงใจเป็นสะพานบุญ หนึ่งชีวิตเพื่ออีกหลายชีวิต เพื่อรณรงค์รับบริจาคดวงตาและอวัยวะ โดยมีนายวีรชัย นคมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานรณรงค์รับบริจาคดวงตาและอวัยวะ และในโอกาสเดียวกันเป็นประธานเปิดกิจกรรมโครงการอบรมการบริหารจัดการโรคโควิด-19 สู่โรคประจำถิ่น และมีนายแพทย์ณรงค์ ถวิลวิสาร รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายนครินทร์ อาจหาญ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้าร่วมกิจกรรม ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอผักไห่ อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 8 กรกฎาคม 2565 นายแพทย์ยุทธนา วรรณโพกลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มอบหมายให้นายแพทย์ณรงค์ ถวิลวิสาร นายแพทย์เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมป้องกัน รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานเปิดงานคลินิกกัญชาทางการแพทย์สัญจร สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และในโอกาสเดียวกันได้รับเกียรติจากนางสมทรง พันเจริญวรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ดร.สมพล รัศตะพิมลชัย ประธานเจ้าหน้าที่บริหารการตลาดศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์ค ร่วมเป็นประธานเปิดงานในครั้งนี้ ซึ่งเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐ ท้องถิ่น เอกชน โดยมีประชาสัมพันธ์จังหวัด ผู้อำนวยการโรงพยาบาล และสาธารณสุขอำเภอทุกอำเภอ พร้อมคณะผู้บริหาร เจ้าหน้าที่สังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเข้าร่วมงาน กิจกรรมในงานประกอบด้วยการแจกยากัญชาทางการแพทย์ ยาสมุนไพรสำหรับโพสต์โควิด สินค้าและผลิตภัณฑ์สุขภาพกัญชาและกัญชง การปลูกกัญชา การให้คำปรึกษาการใช้กัญชาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ การรับบริจาคดวงตาและอวัยวะ และการฉีดวัคซีนโควิด-19 จัดงานระหว่างวันที่ 8 ถึง 10 กรกฎาคม 2565 ณ ศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์ค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 12 กรกฎาคม 2565 นางวลี ไกรพจน์ นักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญด้านส่งเสริมพัฒนา รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมคณะเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ออกรณรงค์ประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชนเข้าร่วมบริจาคอวัยวะและดวงตา อยุธยาร้อยดวงใจเป็นสะพานบุญ หนึ่งชีวิตเพื่ออีกหลายชีวิต ให้กับเจ้าหน้าที่บุคลากรและนักเรียน ณ วิทยาลัยเทคนิคพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 12 กรกฎาคม 2565 นายเทพศักดิ์ อังคณาวิสัน เภสัชกรเชี่ยวชาญด้านเภสัชสาธารณสุข รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานประชุมคณะทำงาน พบส เภสัชกรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครั้งที่ 3 ปี 2565 โดยมีผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมป่าสัก อาคารพิทยาธารา สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 12 กรกฎาคม 2565 นายสมชาย จำปาเงิน นักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญด้านบริการทางวิชาการ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้าร่วมประชุมทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ เตรียมความพร้อมและนำเสนอความก้าวหน้าพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศล แก่ผู้บริจาคอวัยวะ ดวงตา พร้อมประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงาน รับบริจาคและปลูกถ่ายอวัยวะและดวงตา ของเขตสุขภาพที่ 4 โดยมีนายแพทย์พูนลาภ ฉันทวิจิตรวงศ์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ 4 เป็นประธาน ณ ห้องประชุมไทรงาม สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 19 กรกฎาคม 2565 นายนครินทร์ อาจหาญ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นวิทยากรกิจกรรมจิตอาสาพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายอดีตเจ้าอาวาสวัดตะโก ปีที่ 5 และพิธีบำเพ็ญกุศลครบ 5 ปีวันมรณภาพ พระมงคลสิทธาจารย์ อดีตเจ้าอาวาสวัดตะโก โดยมีพลเรือเอกประวิทย์ รุจิเทศ ผู้อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานเป็นประธานกิจกรรม ณ พระมหาเจดีย์มงคลสิทธาจารย์ วัดตะโก อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 6 กรกฎาคม 2565 นายแพทย์ยุทธนา วรรณโพกลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มอบหมายให้นายแพทย์เสกสรร ชวนาดีเลิศ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลอุทัย ผู้ช่วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานประชุมวิชาการรังสีเทคนิคประจำปี 2565 ครั้งที่ 33 สมาคมศิษย์เก่ารังสีเทคนิครามาธิบดี ร่วมกับภาควิชารังสีวิทยา คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล โดยมีนักรังสีทางการแพทย์ภาครัฐและเอกชน ผู้รับผิดชอบงานรังสีและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมโรงแรมคลาสสิกคามิโอ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 12 กรกฎาคม 2565 นายแพทย์ยุทธนา วรรณโพกลาง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มอบหมายให้นายแพทย์ฐาปกรณ์ จิตตนูน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางปะอิน ผู้ช่วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้าร่วมประชุมหน่วยงานระดับจังหวัดเพื่อจัดทำประเด็นที่สอดคล้องกับเรื่องสื่อสารที่สำคัญครั้งที่ 4 ประจำปีงบประมาณ 2565 โดยมีนางสรัญพัฒน์ ประโมทกะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธาน ณ ห้องประชุมบึงพระรามชั้น 1 อาคาร 4 ชั้น ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ต่อไปเป็นข่าวจากโรงพยาบาลเสนาค่ะ 8 กรกฎาคม 2565 นายแพทย์ธเนศ ดุสิตสุนทรกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเสนา พร้อมคณะเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมถวายเทียนพรรษาและเครื่องไทยธรรมอำเภอเสนา เนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาประจำปี 2565 ณ วัดบ้านแพน อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และในวันเดียวกันได้เป็นประธานเปิดการประชุมวิชาการ การอ่านและแปลผลคลื่นไฟฟ้าหัวใจสำหรับพยาบาลภายใต้โครงการพัฒนาระบบบริการสุขภาพสาขาโรคหัวใจ โรงพยาบาลเสนา ปี 2565 ณ ห้องประชุมบุษราคัม โรงพยาบาลเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ค่ะสำหรับหลาย ๆ อำเภอนะคะ อยากจะส่งภาพมาให้เราประชาสัมพันธ์ สามารถส่งตรงหาเราได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ส่งที่ช่องรับส่งข้อมูลถึงงานประชาสัมพันธ์ได้เลยค่ะ และภาพของท่านนะคะ ก็จะถูกเผยแพร่ไปในหลายช่องทางด้วยกันไม่ว่าจะเป็นช่องทางแรกนะคะ Facebook ค่ะ search เลยนะคะ Facebook สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ส่วน Facebook ที่ 2 นะคะ งานประชาสัมพันธ์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ และส่วนช่องทางสุดท้ายนะคะ ช่องทางที่ 3 ค่ะ www.youtube.com นั่นเองนะคะ แล้วก็ search ที่ Channel สีสันสาสุขอยุธยานั่นเองค่ะ ก็จะได้รับชมเทปในรายการปัจจุบันนะคะ รวมถึงรายการทั้งหมดที่ผ่านมาในทุกๆ รายการนะคะ สามารถย้อนหลังติดตามชมกันได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในเดือนถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ